นายกต้องพิสูจน์ว่าจะจัดการกับเรื่องฉ้อราษฎร์บังหลวงได้เนี่ยตอนนี้ เวลาที่เหลือนี่จะแก้ปัญหานี้ยังไงคดีหมูเถื่อนก็ยังอยู่ คดีกำนันนกก็ยังอยู่คดี
คุณสุทธิชัยครับคดีหมูเถื่อนมันมีกี่ปีแล้ว
มันมีมาก่อน
ผมเข้ามาถึงผมเข้ามาถึงอ่ะผมก็จัดการเลยตอนนี้หมูเถื่อนก็ไม่มี
ครับ อืม
นะครับ
อืมอืม
เพียงแต่ว่ามันอยู่ในขั้นตอนของกฎหมายเราต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ที่ถูกกล่าวโทษ
ครับ
เพื่อที่จะได้ที่ได้มันจบกระบวนการยุติธรรมได้อย่างใสสะอาด
อืม
นะครับผมเองผมก็แสดงตัวชัดเจนว่าเรื่องนี้ผมรับไม่ได้
อืมอืม
นะครับเราได้มีการพูดคุยอย่างชัดเจน
ครับ
เรื่องกำนันนก มี2คดีคดีสั่งฆ่า
อืม อืม
นะครับซึ่งก็เข้าใจว่าท่านปฏิเสธ
อืม
นะครับกับเรื่องของการหัวประมูล
อืม
ตอนนี้ก็มีการผมก็มีการคุยกับผู้บัญชาการ สอบสวนกลางอย่างชัดเจนเรียกรักษาการอธิบดีกรมDSIมาคุยก่อนปีใหม่
ครับ อืม
ก็ชัดเจน
อืม
ก็พยายามทำอยู่ เรื่องเหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นในรัฐบาลนี้ผมก็ไม่อยากจะไปบอกไปเกิดรัฐบาลอื่น
ครับ อืม
นะครับแต่วันนี้ความรับผิดชอบอยู่ตกอยู่กับรัฐบาลนี้แต่ผมเองผมก็ยืนยันว่าผมไม่นิ่งนอนใจผมเองก่อนบินไปเมืองนอกผมก็เรียกมาคุยกลับจากเมืองนอกก็เรียกมาคุย
อืม ใช่
นะครับ
นั้นนายกก็ให้ deadline บอกว่าต้องภายในกี่อาทิตย์กี่อาทิตย์เนี่ยมันก็ไม่เกิดอ่ะ
แต่มันก็ดีขึ้นนะมันก็มีการทำสำนวนเป็นการคืบหน้าทางด้านสำนวนเกิดขึ้น
อืม ครับ
เหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะมันเป็นคดีที่มันใหญ่
อืมอืม
นะครับในที่สุดมันก็ต้องมี
ครับครับ
นะครับผมมั่นใจ นะครับแต่ว่าก็ไม่อยากจะบอกให้ใจเย็นๆเดี๋ยวคุณวิชัยก็ไปร้อยกับใจเย็นๆใจเย็นตลอดเวลาใช่ไหมครับผมไม่แต่ว่าบางทีเนี่ยเราคุยอย่างสบายๆมันก็ต้องบอกว่า
อืม
หลายๆเรื่องเนี่ยกระบวนการยุติธรรมที่ของในประเทศไทยมันก็ต้องมันให้ความเป็นธรรมกับคน มันก็ต้องมีวิธีการตรวจสอบเพราะเป็นการรวบรวมหลักฐานใช่ไหมครับมันก็ต้องเสียเวลาเป็นธรรมดา
อืม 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 แต่ตอนที่เป็นเอกชนนี่คุณเศรษฐาเอ้ยไม่ได้
มันคนละ ecosystem กัน
ใช่ไหม
นะครับ
ต้องยอมรับใช่ไหมตอนนั้นใจร้อน
อ๋อยอมรับครับผมยอมรับตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้ว
ใช่ไหม
ผม
ผมก็อ่าน Twitter ของคุณเศรษฐาตอนที่เป็นCEO
ไม่เถียงเรื่อง
แสนสิริบอกเฮ้ยอันนี้ไม่ได้นี่เอ้ยเราก็เห็นตรงกันนะบอกที่คุณเศรษฐาเขียนเนี่ยเราเข้ามาเราต้องแก้ปรับปรุงแก้ไขพอเข้ามาหลายคนบอกเอ๊ะคุณเศรษฐาเปลี่ยนไปหรือเปล่า
ครับ ไม่เปลี่ยนครับผมยืนยันว่าผมไม่ได้เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน อืม
แต่ว่าเรื่องของความคาดหวังเรื่องของ speed ในการทำงาน มันต่างกันเยอะ
หรือว่าเจออุปสรรค
ซึ่งผมก็ยอมรับผม
เจอของจริงว่าเฮ้ยอย่างนี้เราทำอย่างที่เราเคยคิดไม่ได้
อุปสรรคมี มันไม่ใช่ของจริงผมก็มั่นใจว่าผมของจริงเหมือนกัน
เออ
นะครับมันไม่เกี่ยวของจริงหรือของปลอมหรืออะไรแต่ว่าอย่างที่ผมบอก ecosystem มันต่างกัน
อืม อืม
องค์ประกอบในการทำงานมันต่างกัน
อืม
นะครับตรงนี้เราก็ต้องเข้าใจ
เน็ต
ใช่ไหมครับอธิบายยังไงผมคิดว่าคุณสุชัยเองก็เข้าใจเพราะภาคเอกชน
ความเป็น ครับ
กับภาคนี้มันก็ต่างกัน
คือผมเข้าใจคุณเศรษฐาตั้งแต่ก่อนเข้ามาการเมืองแล้วก็เข้ามาการเมืองผมก็ติดตามแล้วก็แน่นอน
ครับ
ต่างคนต่างทำหน้าที่นะครับในการที่จะท่านก็ทำหน้าที่ของท่านเราก็ต้อง
ครับ
วิเคราะห์วิจารณ์ตามหน้าที่แต่ไม่มีอะไร เป็นเรื่องส่วนตัวหรือมี
ยืนยันครับไม่
ไม่มีอะไรที่ไม่ได้โกรธอะไรกัน
ได้มีอะไรไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรครับ